สี่ ห้าเนี่ยสิบลิตร
สิบลิตร
อืมเนี่ยสิบลิตร
ครับ
สิบลิตรก็ใช้ไอ้นี่ประมาณสิบสองขวด เพราะเราใส่ไม่เต็มเต็มมันถึงจะลิตรหนึ่ง
สิบสองขวด ครับ เราก็เอาไข่มาหนึ่งลูก
ไข่ที่เราไม่ไข่ที่เราทำไปแล้วเนี่ย
อ๋อครับ
ไข่ที่เราทำเอาไว้แล้วเนี่ย น้ำปลาผงชูรสไข่ ใส่ขวด เขย่าให้มันเข้ากัน
ครับ
แล้วก็ทิ้งไว้สักสามสี่วันก่อน
ครับ
ทำไข่อ่ะทิ้งไว้สามสี่วันก่อนเขย่าเปิดฝาทุกวัน
ครับ
เสร็จเรียบร้อยก็ พอครบสี่วันแล้วอย่างน้อยสี่วันแล้วก็เรียน้ำสิบลิตร
ครับ
เทไข่ลงไปให้หมดแล้วหรือเราเราอยากจะรู้ว่ามันกี่ช้อนเราก็ตวงช้อนเอา
ครับ
มันก็จะได้ประมาณสิบเอ็ด แปดช้อนถ้าไข่ลูกเล็กก็แปดช้อนถึงสิบเอ็ดช้อน
ครับ
เรารู้แล้วตอนนี้ไข่ลูกมันกี่ช้อนเราก็จดเอาไว้
ครับ
เสร็จแล้วไอ้ขวดเล็กที่ให้ไปใช้สองขวดเลยจบ
ครับ
เตรียมขวดไอ้นี่ไว้สักสิบสองขวด
สิบสองขวดครับ
ขวดใหม่นะ
ครับขวดใหม่
เออขวดใหม่ดีเพราะมันใส
ครับ
น่ะสองขวดว่าหัวนั่นหัวอะไรแล้วน่ะ
เราก็มองว่าใครมาได้ไงครับ
ครับ